ด่วนเสียงปืนแตก ชายแดนไทยกัมพูชาเดือดระอุอีกครั้ง นี่ไม่ใช่การซ้อมรบ แต่เป็นสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นล่าสุดณแนวชายแดนกองทัพภาคที่ 2 เมื่อเงามืดของกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ได้ย่องเบาเข้าประชิดแนวป้องกันของไทย ก่อนจะเปิดฉากยิงใส่ดื้อๆ เกิดอะไรขึ้นที่นั่น นี่คือการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือเป็นเพียงชนวนที่รอวันปะทุของสงครามครั้งใหม่ วันนี้เราจะเจาะลึกทุกรายละเอียดที่คุณต้องรู้ครับ ณ เวลาประมาณ 13:20 น.ท่ามกลางสายลมและป่าทึบของตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ที่เคยเป็นสมรภูมิรบอันดุเดือดในอดีต ความเงียบสงบได้ถูกทำลายลง รายงานล่าสุดจากกองทัพบก ยืนยันข้อมูลที่น่าตกใจว่า มีการตรวจพบทหารกัมพูชาจำนวน 4 นาย เคลื่อนไหวในลักษณะซุ่มเงียบ คลานเข้ามาประชิดแนวรั้วลวดหนามของฐานทัพไทย ในระยะเพียง 100 ถึง 150 เมตรเท่านั้น พวกเขาไม่ได้มาเพื่อลาดตระเวนตามปกติ แต่มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน และวินาทีต่อมา ปัง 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 เสียงปืนเล็กได้แผดก้องขึ้น 3-4 นัด กระสุนพุ่งเข้าใส่แนวป้องกันของไทยเรา นี่คือการกระทำที่อุกอาจและท้าทายอย่างยิ่ง เป็นการหยั่งเชิงหรือจงใจยั่วยุให้เกิดการปะทะกันซึ่งหน้า คำถามคือทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนี้ และทำไมทหารไทยผู้รักสงบของเราถึงเลือกที่จะนิ่ง ไม่ยิงตอบโต้แม้แต่นัดเดียว หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเราปล่อยให้พวกเขารุกล้ำได้ยังไง แต่เบื้องหลังความนิ่งสงบนี้ คือยุทธศาสตร์ที่เฉียบคม และแผนการที่ล้ำลึกกว่าที่คิดครับ แหล่งข่าวจากแนวหน้าได้วิเคราะห์สถานการณ์นี้เอาไว้อย่างน่าสนใจว่า การยิงครั้งนี้เป็นการยิงเพื่อค้นหาเป้าหมายครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ เพราะล่าสุดฝ่ายเราได้มีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีครั้งสำคัญ นั่นคือการย้ายคูเรตหรือย้ายพิกัดที่ตั้งของป้อมปราการและปืนใหญ่ของเราใหม่ทั้งหมด ในภาวะปกติ เรากับเขาจะตั้งฐานประจันหน้ากันในระยะที่รู้ตำแหน่งกันดี แต่เมื่อเราเคลื่อนย้ายฐานที่มั่นใหม่ทั้งหมด ก็เปรียบเสมือนการหายตัวไปจากแผนที่ของข้าศึกทำให้ฝ่ายกัมพูชาไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ปืนใหญ่ของเราเล็งไปที่จุดไหนกำลังรบหลักของเราซ่อนตัวอยู่ที่ใด การยิงปืนเล็กมาแบบนี้ ก็เพื่อยั่วยุให้เรายิงตอบโต้กลับไป เมื่อเรายิง พวกเขาก็จะใช้กล้องตรวจการจับพิกัดของเราได้ทันที และเมื่อพวกเขารู้ตำแหน่ง ท่านลองจินตนาการดูสิครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ใช่แล้วครับ มันคือการเปิดทางให้กับการระดมยิงด้วยอาวุธหนัก และข้อมูลเชิงลึกที่น่ากังวลไปกว่านั้นก็คือ มีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาได้เริ่มทยอยเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก รวมถึง BM-21 หรือจรวดหลายลำกล้องเข้ามาประชิดพื้นที่ช่องอันมา และแนวเขาพระวิหารแล้ว อาวุธชนิดนี้มีพลังทำลายล้างสูง และเป็นอันตรายอย่างยิ่ง การที่พวกเขารู้ตำแหน่งของเราก่อนก็เท่ากับเราตกเป็นเป้านิ่งทันที ดังนั้นการที่ทหารไทยของเราเลือกที่จะนิ่ง จึงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องและกล้าหาญที่สุด เป็นการใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่ตกหลุมพรางที่ข้าศึกขุดล่อเอาไว้ แสดงให้เห็นถึงวินัยเหล็กและสติปัญญาของกองทัพไทย ที่อ่านเกมของฝ่ายตรงข้ามได้ทะลุปลุโปร่ง แต่ถึงกระนั้นสถานการณ์ก็ยังคงตึงเครียดถึงขีดสุด ตอนนี้ทหารไทยทุกนายในพื้นที่ถูกสั่งให้เตรียมรบในระดับสูงสุด มีการตรึงกำลังอย่างแน่นหนาเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน บรรยากาศในพื้นที่เรียกได้ว่ามักคุอย่างยิ่ง แม้แต่โรงเรียนบางแห่งในพื้นที่ใกล้เคียง ก็ได้เตรียมแผนอพยพนักเรียนกลับบ้านทันที หากสถานการณ์บานปลาย นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป นี่คือเกมวัดใจที่เดิมพันด้วยสันติภาพของสองแผ่นดิน ฝ่ายหนึ่งพยายามยั่วยุเพื่อหาช่องโหว่ อีกฝ่ายใช้ความนิ่งเพื่อปิดตายทุกโอกาสของศัตรู นี่คือสงครามประสาทที่กำลังเกิดขึ้นจริงในวินาทีนี้ ขณะที่พวกเรากำลังใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุข ยังมีพี่น้องทหารของเราที่ยืนหยัดอยู่บนเส้นแบ่งเขตแดน พร้อมสละได้แม้แต่กระทั่งชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ สถานการณ์ยังคงไม่น่าไว้วางใจ และสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เราจะเกาะติดทุกเคลื่อนไหว และจะนำมารายงานให้ทุกท่านทราบอย่างทันท่วงที อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญนี้ และที่สำคัญที่สุด ร่วมกันส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องทหารหาญของเรา ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ณ แนวหน้าชายแดน ขอให้ทุกนายปลอดภัย สวัสดีครับ